ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็คือประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักการสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ เมื่อกี้นี้นาคลงหลักสิบไปนะคะอันนี้คือหลักหน่วยทั้งหมดจะเป็นหกชุดนะคะแต่นาคจะชนอย่างละสองนะคะ อันนี้นะคะ ชุดนี้ไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะชุดนี้ก็ไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะนาคจับสองชุดนี้ก็คือชุดที่หกแล้วก็ชุดที่สิบนะคะก็คือมาชนกันพอชนกันออกมาแล้วตัวเลขก็จะตามที่นาคทำไว้นะคะ แล้วก็ชุดนี้เหมือนกันนะคะก็คือ ชุดที่สามแล้วก็ชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดนี้คือได้ลงเดี่ยวอยู่นะคะแต่ชุด ชุดที่สามนี้ไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะลงชุดที่เจ็ดอย่างเดียวนะคะ ก็เอาสองชุดนี้นะคะแล้วก็มาประกบกันนะคะก็คือชนตัวเลขออกมานะคะให้มันได้ อ่า ให้ได้หลัก หลักหน่วยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือชุดที่สี่แล้วก็ชุดที่ห้านะคะ ชุดที่สี่ ชุดที่ห้าไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะ ชุดที่ สี่ก็ไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะเนาะหน้าก็จับสองชุดนี้นะคะก็คือมาชนกันนะคะ แล้วก็เอาตัวเด่นออกมานะคะ ทั้งหมด ก็คือจะเป็นห้าชุดนะคะเอ่อหกชุดนะคะ สองสี่หกนะคะ แล้วนะคะก็รวมนะคะ อันนี้คือรวมหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยนะคะ อันนี้นาคลงมาแค่ตัว ห้าสามนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทำย้อนเยอะไปมันก็จะเขียนเยอะนะคะแล้วงวดนี้นะคะเด่นนะคะ ชนเด่นนะคะชนเด่นนี้ก็คือเจ็ดกับสามนะคะหลักหน่วยนะแต่อันเนี้ยคือมันเป็นรองกันนะคะเป็นรองกันอันนี้คือชนเด่นนะคะแล้วหน้าก็จะเอาสองชุดนี้นะคะหมายถึงว่า อ่า อันนี้นะคะก็คือชน ชนหลัก หน่วย หลักหน่วยได้ประมาณนี้แล้วเมื่อกี้นี้คือหลักสิบนะคะ ลงไปแล้วนะคะอันนี้คือหลักสิบนะคะอันนี้คือรองนะคะเด่นรองรองเด่น อันนี้คือเด่นนะคะอันนี้คือรองรองเด่นนะคะ อันนี้หลักหน่วยนะคะ แล้วพอเราได้อย่างนี้เสร็จนะคะหลักสิบกับหลักหน่วยเสร็จก็เอามาจับเป็นชุดในลักษณะอย่างนี้นะคะ จับเป็นชุดนะคะ จับเป็นชุดนี่ที่หน้าตีกรอบเนี่ยสองแปดหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นเด่นเด่นสิบนะคะส่วนรอบนอกนะคะเพื่อนๆพี่ลองเลือกดูนะคะว่าจะเอาตัวไหนนาคเลือกมาแค่ตัวเดียวนะคะก็คือหลักศูนย์นะคะ แล้วหน่วยนะคะก็คือเจ็ดกับสามนะคะรอบนอกนะคะนาคเลือกเลือกเข้ามาเสริมนะคะก็คือแปดกับศูนย์นะคะ เนี่ยค่ะนาคก็จับขั้วกันหมดนะคะพอจับขั้วกันหมดเสร็จนะคะ อ่าตัวที่เด่นนะคะเด่นหลักสิบก็จะมีสอง แปด หนึ่งนะคะหน่วยก็เจ็ดกับสามอันนี้นาคตีกรอบให้แต่ตัวรอบนอกนะคะโอกาสที่มาโอกาสที่หลุดมันก็เหมือนกันนะคะเพื่อนพี่เพราะฉะนั้นแล้วก็สูตรพวกนี้มันยืนนะคะยืนยืนปักหลักนะคะปักหลักสิบปักหลักหน่วยถ้าสิบหลุดนะคะหน่วยอยู่คือตัวเลขแปรนะคะมันอ่าคุณป้านะคะคุณป้าที่ถามมานะคะว่ามันเหมือนชุดวัดใจไหมไม่เหมือนนะคะคุณป้าไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนนะคะ ที่ไม่เหมือนก็คือชุดวัดใจของนาคนะคะไม่ได้ไปหาหลักสิบไม่ได้ไปหาหลักหน่วยนะคะเราตั้งหลักขึ้นมานะคะหาตัวเข้าไปจับแค่นั้นจบนะคะการทำตัวเลขชุดวัดใจของนาคแค่นั้นแต่ อ่าปักหลักสิบนะคะปักหลักสิบปักหลักหน่วยอย่างเงี้ยคือเราต้องหาสูตรขึ้นมานะคะแล้วก็เอาตัวเลขเอาชุด อ่าหลักสิบเนี่ยคือมาชนกันนะคะพอชนกันออกเสร็จอย่างเงี้ยคือตัวเลขมันก็จะออกมาเด่นอย่างนี้แต่นาคไม่รู้นะคะว่างวดนี้เขาจะไปต่อหรือไม่นะคะส่วนใครชอบหลักเลขปักหลักนะคะก็คือดูแล้วก็เอาไปพิจารณาได้เลยนะคะหลักหน่วยก็เหมือนกันนะคะเนาะนาคก็ไม่รู้นะคะว่างวดที่จะออกสิบหกเนี่ยคือมันจะมาไหมนะคะ คือมันทำได้แค่นี้นะคะเพื่อนพี่เนาะเราก็ว่าว่าด้วยสูตรนะคะ ว่าด้วยสูตรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วชุดพวกเนี้ย ถ้าสิบอยู่หน่วยอยู่มันคือโอเคนะคะแต่ถ้าสิบมาหน่วยหลุดตัวจับก็คือหลุดทันทีนะคะ มันจะไม่เหมือนชุดวัดใจนะคะที่ป้าถามมานะคะอ่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่ลองแคปได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้สิบนะคะสิบนะอันนี้คือหน่วยนะคะ อันนี้คือจะเป็นชุดที่ อ่าตัวเลขที่คั่วออกมาคือคือตัวตัวเด่นนะคะเนี่ยนาคเอาสามหลักนี้มาคั่วตรงนี้นะคะส่วนรอบนอกนี้คือจะเป็นตัว ตัวกันนะคะเนาะ ใครชอบแบบไหนก็คือว่ากันไปนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าอันนี้คือมันยืนยืนจากหลักสิบยืนจากหลักหน่วยนะคะยืนจากหลักสิบยืนจากหลักหน่วยนาคไม่รู้นะคะว่ามันจะไปต่อหรือไม่นะคะแต่ทำออกมาแล้วมันประมาณนี้นะคะแล้วก็ไม่การันตีนะคะชุดพวกนี้นะคะเพราะว่าถ้าสิบหลุดหน่วยอยู่ตัวเลขมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้เราต้องพูดแบบกลางๆนะคะเพื่อนพี่ แต่ถามว่าตัวเลขอะ มันมันมันมีในเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวที่นาคจะเอามาชนไหมคือมันมีนะคะเนาะโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คือมีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้ก็คือมีเหมือนกันนะคะ มันเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันนะคะเพื่อนพี่เนาะแต่ฉะนั้นก็คือดูนะคะว่าเราชอบไหมถ้าเราชอบเราก็หยิบยกขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็คือผ่านนะคะเพื่อนพี่เนาะอันนี้นาคก็ทำได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ้านนาคฝนตกแล้วนะคะ